อยู่นี่เขาเปลี่ยนจาระบีล้อแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้นครับ จาระบีล้อก็คือเขาต้องเปลี่ยนมันสำคัญต่อล้อรถแล้วก็ไอ้ลูกปืนล้อ ถ้าเขาบ่เปลี่ยนตามระยะนี่มันก็สิมีผลเสียต่อลูกปืนล้อและเฮ็ดให้ ลูกปืนล้อใหม่ ซีลหัว แล้วก็อาจจะทำให้ผลส่งร้ายแรงถึงล้อหลุดได้เลยมันอันตรายแฮง มันสิมีตามระยะครับระยะเลขกิโลก็หกหมื่นกิโลหรือว่าสิบแปดเดือนแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับ Isuzuตังปักศรีสะเกษของเฮานี่เปลี่ยนจาระบีล้อแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้นครับฟังบ่ผิดครับสี่ชั่วโมง คุณลูกค้าสามารถนั่งรอหรือว่า หารถกลับได้เลยครับบ่ว่าแต่ช่วงเช้า บ่ว่าแต่ช่วงบ่ายภายในมื้อนั้นได้รถกลับทันทีครับผมได้ใช้งานแน่นอนครับผม นอกจากนี้เรายังมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยพร้อมให้บริการลูกค้าลูกค้ามั่นใจได้เลยครับ
Wow.
สำหรับลูกค้าที่อยากนัดหมายล่วงหน้าหรือจองคิวล่วงหน้านี่สามารถ ติดต่อได้ด้านนี้ได้เลยครับ